เดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆนะ มันเล่นอะไรกันวะ นี่มันถูตัวนะเพิ่งลงโคลนเพิ่งเสร็จน้องเพื่อน นี่ มาถูตัวดูซ้ายดิ ดูก็เล่นด้วยกันอยู่ไกลๆด้วยเนาะ อันนี้ ดูมัน <laughs> ดูขี้เกียจชิบหายเลยนั่งเนี่ยอันนี้เลย ลุกเลยนะ น่าจะอิ่มท้องอ่ะ เฮ้ย ลุกแล้วลุกแล้วเราใส่ลุกแล้ว ใส่ลุกแล้วเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนดีกว่าเนาะ ข้างบนให้ได้เห็นภาพข้างบนเนาะ นี่ เห็นเราไม่ได้เลยนะ เดินเดินกันไปแล้วผมมาถ่ายไม่ทันเนาะเมื่อกี้ผมไปเปลี่ยนชุดมา เปลี่ยนทั้งตัวเลยลงน้ำเนาะ ก็ได้เห็นอย่างนี้ก็ดีวะให้เพื่อนได้ดูกัน ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ให้มันมากินอาหารที่นู่นนะเราวานไว้ให้มันกินไม่หมดเนาะเมื่อกี้เดี๋ยวให้มันกินให้หมดก่อนเราค่อยเอาใหม่ให้ เดี๋ยวตามมันไปติดๆเลย ดูคุณแม่มันนู่น โบอี้นี่ไปเร็วคนเลย ไม่เหมือนเนาะเราหลังเนาะ ไปเล่นข้างบนเดี๋ยว ดูตรงนี้ขยับหัวถ้าตัวนะมันเป็นช้างชนเนาะนี่ ช้างแบบบ้านเราเนาะ ช้างบ้านผมไม่ใช่เลยนะ ช้างชนนี่เรา นั่นนะไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกับบ้านเรา ช้างชนที่สองมันเจอคนไทยเนาะ ไม่ใช่คนไทยก็คือที่ คนไทยนะมันเป็นคนไทยที่แบบคนไทยนะไม่ใช่ชนเผ่าเนาะ คนชนเผ่าเราก็สอนในอีกแบบหนึ่งเขาก็สอนอีกแบบหนึ่งนะ เราสอนด้วยความต่างเนาะมันต่างกันทำให้แบบ ช้างชนมันก็ค่อนข้างถ้าเป็นบ้านผม มันค่อนข้างที่อันตรายนิดนึงเนาะเราไม่กล้าเข้าใกล้ได้ ที่จริงมันก็ดูได้หมดเลยแต่ว่า เป็นช้างชนที่ ช้างชนนี่มันอันตรายเพราะว่าไม่เหมือนช้างเราเนาะ ช้างเราไม่อันตราย ช้างของเราช้างที่ สร้างมาบ้านเรานี่มันอันตรายนะ ไม่รู้ว่าไปไหนนะ อะไรของพวกมันนี่ มันจะไปกินหญ้าที่เราวางนะนู่นนะผมไม่ได้วางให้เขานะ เพราะว่าที่นี่มีเหลือเยอะมากเลย ดูดิ ดูดิ เหลือขนาดนี้แต่ยังไม่กินเนาะ เดี๋ยวไม่กินเดี๋ยวเราไล่มันมานะ <coughs> เดี๋ยวดูมันจะไปถึงไหน มาเลย มาเลย ลี โมบายกิเลย ถอย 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 ถอยมา โมบายเนี่ย ถอย ถอย ไม่มานะ เรียกไม่ได้นะ มันขี้นี่หว่า ให้ดู ดู ดู เออ ไปเลย อาหารดีนี่ ยังไงก็จบคลิปเท่านี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอะไรนี่มาหน่อย นี่เดี๋ยวเรียกมา